ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะ วันนี้นะคะพี่ฟ้าก็จะมาเล่นเกม Roblox กันเย่หลังจากที่ เกม Roblox ไปนานมาก เพราะว่ามีน้องบอกว่าพี่ทำไมพี่ไม่เล่น Roblox นะทำไมพี่ไม่เล่น Roblox ทำไมพี่ไม่เล่น Roblox ไม่งั้นหนูจะกด dislike ก็ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะ เพราะว่าพี่รอมัน เพราะว่า พี่รอ Roblox มันอัปเดตนะคะ และโหมดที่อัปเดตวันนี้ก็คือ Brookhaven เย่เพราะว่า น้องๆเห็น คริสต์มาสแล้วก็มีต้นคริสต์มาสกลางใหญ่ขนาดนี้ แต่ปกติมันไม่มีนะคะปกติน้ำพุนะ แต่วันนี้จากน้ำพุกลายเป็นต้นคริสต์มาสเพราะว่าอะไร ใกล้วันปีใหม่แล้วเย้ แต่ก่อนจะวันปีใหม่ จะต้องมีวันคริสต์มาสก่อนใช่ไหมล่ะ ใช่แล้ว แต่วันนี้นะคะ ที่เขาอัปเดตก่อนนะว่าเขาอัปเดตมีอะไรมั่งนะคะ ก่อนที่จะไปดูบ้านนะ นี่นะคะก็จะมีอันถ้าทุกคนมองดีๆนะ อันของเวลา Brookhaven หรือ Livetopia อัปเดตอ่ะ มันจะมีขึ้นว่า ของนู้นอัปเดตนะ ของนี้อัปเดตนะ นี่นะคะ ทุกคนมองดีๆ มันจะมีรูปปกของกล่องของขวัญแปะไว้ใช่ไหมนั่นก็แสดงว่ามัน เข้ามาใหม่นะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปหาที่สร้าง นี่นะคะอันนี้คือบ้านหลังใหม่ที่เพื่อนๆเขาสร้างเต็มเลยเห็นไหมเดี๋ยวเราจะหาพื้นที่ไปสร้างบ้านหลังใหม่ก่อนนะ Brookhaven จะอัปเดตนี่ข้างขวา ไปนะคะ ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ผู้เราไม่ใช่ผู้ชายนะคะ <coughs> อุ้ยหวัดดีค่ะแฟน FC หวัดดีค่ะ FC หวัดดีค่ะ FC นะ FC ชื่ออะไรครับ FC ชื่อดวงใจเหรอ ก็ต้องใช่ก็ต้องชื่อดวงใจ กีกัดลิ้นตัวเอง <laughs> ดวงใจมานี่เร็วดวงใจ ดวงใจ เดี๋ยวเราไอ้นี่เพื่อนของดวงใจก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าดวงใจไอ้ ดวงใจจะไอ้นี่ไม่ได้ โอเค ถ้าเราไม่ได้กดไอ้ตรงหน้า เดี๋ยวกดผิดปุ่ม ดวงใจไปแล้ว กดผิดปุ่ม กำลังจะบอกเลยว่าให้กดตัวกดคู่ โอ้ยกดผิดปุ่มดวงใจ ดวงใจกลับมาก่อนดวงใจ โอ้ยดวงใจ FC ไปแล้ว FC ไปแล้วหนึ่ง FC ไปแล้ว โอเคไม่เป็นไร เรามาสำรวจบ้าน อันนี้ก็คือกล่อง โอ้โห เอ๊ะ บ้านก็กลายเป็นสีม่วงเหรอเนี่ย แล้วถ้า สีขาวเป็นอะไร สีขาวเป็นร้านขายพิซซ่า ดวงใจมานี่ก่อน ดวงใจอย่าเพิ่งไป FC หาย อันเดิมดีกว่านะครับ ดวงใจครับ ดวงใจครับ ดวงใจครับผม ดวงใจครับ ดวงใจ ดวงใจมานี่ก่อน ดวงใจ หนู <laughs> เดี๋ยวเราอุ้มคนนี้เข้ามาในบ้านก่อนนะ อ้าวเอาของขวัญให้มาเต็มเลยเนี่ย เป็นอะไร กัน เป็นอะไรกัน มีคนบอกพี่มี Robux ไว้เหรอ พี่มีนะคะ มีเฉพาะบางด่านนะ เพราะบางด่านพี่ก็ไม่ได้ใส่ แต่บางด่านพี่ก็ไม่ได้เอาชุดที่พี่เติมมาให้น้องๆใส่ให้น้องๆดูนะคะ เพราะว่าพี่อยากเก็บตังค์ไว้นะ พี่ก็เลย ซื้อแค่บางด่านนะคะ พี่เอา Robux เนี่ย ไปซื้อชุดแค่บางด่านเอาซื้อชุดแค่บางชุดแล้วก็มาเล่น บางด่านนะคะ เพราะว่าพี่อยากเก็บ Robux ไว้นะ พี่ผู้สาเติมมาตั้งนานกว่าจะเติมได้ตั้งนานอีกโอ้ย อันนี้คือพี่ไม่ได้ใส่ชุดที่ Brookhaven เขาให้มานะ มันก็คือพี่ใส่ชุดที่พี่เติมเองเลยนะคะ พี่ใส่ชุดที่พี่ซื้อเองนะ พี่ไม่ได้ ใส่ที่ Brookhaven เขาอัปเดตมานะ แต่ Brookhaven เขามีแต่ของอัปเดตเหมือนพี่นะ ทุกคนก็เลยงงมองเหมือนพี่ไม่ได้เติมนะจริงๆพี่เติมนะ แต่ทางGM เนี่ยเขาอัปเดตทรงผมเหมือนพี่นะโอ้ยพี่หัวล้าน <laughs> เขาอัปเดตทรงผมเหมือนพี่นะ ที่ทุกคน ที่กดแล้วหัวล้านนะคะ เพราะว่าเป็นเพราะเกมบั๊กนะคะ เกมบั๊กนะ เกมบั๊กนะคะ พี่ไม่ได้ทำอะไรนะ เกมมันบั๊กเองนะ อ๋อเดี๋ยว จริงๆมันมีรถอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยนะทุกคน แต่พี่ไม่รู้ว่าไปเอาตรงไหน แขนพี่ติดบั๊ก งั้นเดี๋ยวก็คือเราจะ ระเบิดไปปล้นบ้านคนอื่น บ้านใครไม่ได้ล็อกก็จะ บ้านล็อก แต่จะไปหาบ้านที่ไม่ล็อก จะไม่ปล้นบ้านตัวเองนะคะ เพราะว่า โอ้โห ปล้นบ้านตัวเองบอกเลยว่าร้องไห้ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า บ้านใครไม่ได้ล็อกคือล็อกหมดทุกบ้านเลยหรือเปล่า ไม่รู้สิ แต่ก็ต้องลองดูนะ โอเคทำไมมีแต่คนใช้บ้านเนี้ยวะ ไม่รู้สิ บ้านนี้ไม่ได้ล็อกโอเค โชคดีเฮ้ยแต่ตู้เซฟบ้านนี้หายากมากเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเนาะ มันต้องมีสิเพราะว่าบ้านทุกบ้านเนี่ยจะต้องมีตู้เซฟแล้วก็มีที่ลับ ไม่มีไม่ได้นะ GM ทำไมไม่เอาตู้เซฟมาใส่ นี่มันห้องเสื้อผ้า โอ้โหแล้วไม่เนียนชิบหาย เซฟตู้เซฟอยู่ไหน โอ้ยตู้เซฟอยู่ไหนวะเนี่ย มีคนบอกพี่มี Robux แล้วทำไมพี่ไม่ซื้อท่าเดิน ไม่มีตังค์ซื้อท่าเดินท่าเดินมีแต่ แพงๆทั้งนั้นเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวกลับบ้านกัน นะฮะ ไปนะคะไม่ใช่นะฮะ เดี๋ยวเข้าบ้านกัน โอ้ย โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวมาสำรวจดีกว่านะคะว่าบ้านเรามีอะไรมั่งเนาะ อันนี้จะเป็นโรงจอดรถนะคะ แล้วก็มีพวกแคชเชียร์ อันนี้คืออะไรอะเตาผิงปะ ใช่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  แต่ผมไม่เปิดนี่ก็ เป็น candy นะคะ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ซ่อมเนาะแล้วก็จะเป็นคล้ายๆเครื่องอะไรสักอย่างนะคะคล้ายๆตู้เล่นซ่อนแอบเนาะ ที่บ้านพี่ก็มีตู้แบบเนี้ยนะคะ เอาไว้แบบว่าเล่นพวกหมากเก็บที่บ้านนะคะเพราะว่าตู้เนี่ยเป็นเครื่องอุ่นหมากเก็บนะคะ <laughs> อุ่นหมากเก็บ เพราะว่าหมากเก็บเนี่ย ตู้เก็บหมากเก็บนะคะตอนเด็กๆพี่ก็เคยเล่นนะหมากเก็บอะ เพราะว่า หมากเก็บมันสนุกดีนะคะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรอีกอันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะห้องนอนก็ใหญ่ดีนะ อันนี้จะเป็น ห้อง พวก หนึ่ง ที่เราเข้ามาตอนแรกๆโอเคแล้วก็มีตู้ เครื่องคริสต์มาสนะคะ เอาไว้เล่นซ่อนแอบได้เลยโคตรเนียน แต่ถ้าทุกคนเอาชื่อใส่ลงไปนี่โคตรเนียน ไม่เนียนไม่เนียน โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ เมือง Brookhaven ที่อัปเดตเข้ามาวันนี้นะถ้าใครใช่หรือกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าอัปเดตจะบอกว่า สำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบาย